กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงการขอข้อมูลและการเปิดเผยข้อมูลการให้กู้ยืมเงินเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาในระดับอุดมศึกษากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับกระทรวงดิจิทัลและสมาคมผู้ใช้ดิจิทัลไทยแถลงข่าวการประกวดรางวัลโครงการ U-Power Digital Idea Challenge เปิดโอกาสให้เยาวชนนิสิตนักศึกษาแสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ด้วยแนวคิดการประกวดแผนการตลาดศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมพัฒนาแพลตฟอร์มการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพเพื่อเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมต่อความต้องการในอุตสาหกรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Most News รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวในแวดวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ วันนี้พบกับดิฉันอัชราปิ่นแก้ว
และดิฉันณัฐวิลานุกิติพรค่ะสำหรับวันนี้ก็ยังคงมีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจภายใต้การดำเนินงานของทางกระทรวงอว.ซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องราวของความร่วมมือนะคะซึ่งทางอว.เองก็ได้ร่วมมือกับกยศ.ในเรื่องของการขอข้อมูลและเปิดเผยข้อมูลสำหรับผู้กู้ยืมเงินเพื่อเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาในระดับอุดมศึกษาด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เช่นเดียวกับกระทรวงอวนะคะ ได้ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ประกาศผลรางวัลนะคะ การตลาดที่ส่งเสริมให้นักศึกษา นิสิตนะคะ แล้วก็เยาวชนเนี่ยได้มีการส่งผลงานเข้าประกวดนั่นเองค่ะ
ค่ะเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกสำหรับความร่วมมือของทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่ร่วมกับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะในเรื่องของความร่วมมือเพื่อขอข้อมูลและเปิดเผยข้อมูลของการกู้ยืมเงินเพื่อเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาในระดับอุดมศึกษาค่ะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.และกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.จัดพิธีร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการขอข้อมูลและการเปิดเผยข้อมูลการกู้ยืมเงินเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาผู้กู้ยืมอย่างทั่วถึง โดยรองศาสตราจารย์สรนิต สินธรรมปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและนายชัยณรงค์กัจฉปานันท์ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ รองศาสตราจารย์สรนิต สินธรรม ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้กล่าวถึงการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ว่าอว.เป็นหน่วยงานหลักในการผลิตและพัฒนากำลังคนของประเทศ ดังนั้นการขยายโอกาสทางการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเพื่อสร้างกำลังคนเพื่อให้นักศึกษาที่ต้องการศึกษาในสาขาที่เป็นความต้องการหลักในการพัฒนาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาที่ขาดแคลน สาขาวิชาที่มุ่งส่งเสริมเป็นพิเศษ และเรียนดีเพื่อสร้างความเป็นเลิศ แต่ยังขาดแคลนคุณทรัพย์ ได้มีโอกาสทางการศึกษาต่อเพื่อนำความรู้ไปพัฒนาประเทศต่อไป
อวกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม และก็มหาวิทยาลัยต่างๆนั้นเนี่ยมีการปรับตัวไปเยอะนะครับ เป็นยุคที่เราบอกว่าการศึกษาอุดมศึกษานั้นเนี่ย ไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะการศึกษาสำหรับคนอายุ 18 ถึง 24 แล้ว เพราะว่าคนที่อายุที่จบไปแล้วนั้นเนี่ยหลัง 24 จนกระทั่งถึง 60 70 80 เลยนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าเราต้องดูแล และเราต้องพัฒนาคนเหล่านี้ขึ้นมา แม้ว่าจบไปแล้วนั้นบางทีเขาต้องการ ฝึกปรือฝีมือเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเขาสามารถจะกลับมาเรียนได้นะครับ กลับมาเรียนเป็นการ upskill หมายถึงเรียนเพิ่มเติมนะครับ หรือ reskill ก็เรียนทบทวนบทเรียนของเดิมนะครับ หรือเปลี่ยนทิศทางก็เป็น new skill ขึ้นมาได้
อย่างไรก็ตามความร่วมมือในการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการอุดมศึกษาโดยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กับสำนักงานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ จะทำให้ทั้งสองหน่วยงานได้ประโยชน์จากข้อมูลร่วมกัน เพื่อร่วมกันส่งเสริมการผลิตกำลังคนในสาขาที่เป็นความต้องการหลักของประเทศ และร่วมกันยกระดับประสิทธิภาพการดำเนินงานภาครัฐ ผ่านการเชื่อมโยงระบบ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการระบบให้บริการของกองทุนกยศ. ให้มีความสะดวกรวดเร็วโปร่งใส และเป็นการสนับสนุนการพัฒนาหน่วยงาน สู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัลตามนโยบายของรัฐบาลต่อไป ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนนิสิตนักศึกษารวมถึงนักเรียนที่ถือว่าบางคนเรียนดีแต่ยังขาดแคลนคุณทรัพย์ก็ถือว่าเป็นการขยายโอกาสทางด้านการศึกษาต่อไปค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ล่าสุดก็ได้ร่วมมือกับกระทรวงดิจิทัลนะคะแล้วก็สมาคมผู้ใช้ดิจิทัลไทยแถลงข่าวการประกวดรางวัลโครงการ U Power Digital Idea Challenge ที่จัดขึ้น ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ เปิดโอกาสให้เยาวชนนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ ได้แสดงความรู้ความสามารถรวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสื่อการตลาดนั่นเองค่ะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมมือกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และสมาคมผู้ใช้ดิจิทัลไทย จัดงานแถลงข่าวประกาศผลรอบตัดสินโครงการ U-Power Digital Idea Challenge ที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 เปิดโอกาสให้เยาวชนนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศ แสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ ด้วยแนวคิดการประกวดแผนการตลาดที่ประยุกต์ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยี ที่ทีมได้รับคัดเลือกรอบสุดท้ายจะมีงบประมาณ 20,000 บาท ให้ทดลองปฏิบัติจริงจาก 8 อุตสาหกรรมชั้นนำของประเทศ โดยได้รับเกียรติจากนายเพิ่มสุขสัจจาภิวัฒน์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในการประกาศผลและมอบรางวัล ในโอกาสนี้นายเพิ่มสุขสัจจาภิวัฒน์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงอวกล่าวว่ากระทรวงอวมีนโยบายให้เยาวชนนิสิตนักศึกษา มีความรู้หรือทักษะในเชิงนวัตกรรม ซึ่งดิจิทัลเป็นตัวหลักสำคัญที่จะขับเคลื่อนประเทศไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง ถือเป็นสถานการณ์บังคับที่ทำให้มหาวิทยาลัยในสังกัดอวกว่า 150 สถาบัน ต้องเกิดการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอบ การส่งงาน หรือการประเมิน ล้วนแต่เป็นรูปแบบออนไลน์ รวมไปถึงธุรกิจในทุกภาคส่วนที่ต้องปรับตัวตามสถานการณ์นี้เช่นกันโดยโครงการ U-Power Digital Idea Challenge จะช่วยให้นักศึกษาได้เกิดการซักซ้อมความเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ การสื่อสารหรือการขายในรูปแบบปัจจุบันจะเปลี่ยนไป ซึ่งสามารถที่จะเข้าถึงหรือรับรู้ความต้องการของผู้บริโภคได้โดยตรงโดยเรื่องของการตลาดจะได้รับการพัฒนาเป็น 4.0 ถึง 5.0 เป็นเรื่องสำคัญที่จะช่วยในการขับเคลื่อนประเทศ เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาศักยภาพตนเองเพื่อให้เท่าทันกับสถานการณ์ และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่อว.ได้มุ่งเน้น คือเรื่องของสตาร์ทอัพที่ให้เยาวชนสามารถประกอบธุรกิจ กิจการเป็นของตนเองได้อย่างยั่งยืนโดยให้ตระหนักถึงความรู้และคำแนะนำที่ได้มาใช้ในการต่อยอด เพราะความรู้จะเป็นพลวัตในการพัฒนาตนเองให้สามารถเผชิญกับเรื่องท้าทายในอนาคตได้อีกมาก สุดท้ายความรู้ที่ได้จะช่วยในการขยายผลและต่อยอดธุรกิจ ด้านนางสาวกัลยาแสวงหาบุญเลขาธิการสมาคมผู้ใช้ดิจิทัลไทยเปิดเผยว่า โครงการ U-Power Digital Idea Challenge ปีนี้มีนิสิตนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันกว่า 821 ทีม จาก 59 มหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ซึ่งทีมที่ผ่านการคัดเลือกในรอบแรก จะต้องเข้ามาอบรมกับวิทยากรผู้มีประสบการณ์จริง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปรับโจทย์จากองค์กรเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อให้น้องๆเกิดไอเดียในการประยุกต์แผนการตลาด มาผนวกกับเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างรอบด้าน การแข่งขันในครั้งนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่นิสิตนักศึกษาไม่สามารถหาได้จากในห้องเรียน และเพื่อรองรับแผนพัฒนาตามยุทธศาสตร์ Digital Economy ของรัฐบาล ซึ่งการสร้างประสบการณ์ที่ให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้คิดแผนการตลาด และลงมือทำจริงจากโจทย์ของผู้ประกอบการด้วยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยส่งเสริม เป็นโครงการหนึ่งที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมนิสิตนักศึกษาที่จะได้ฝึกฝนทำงานจริง ก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคตค่ะ ก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งเนี่ยที่ได้เปิดโอกาสให้ทั้งเยาวชน นิสิตนักศึกษานะคะได้นำความคิดสร้างสรรค์รวมไปถึงความรู้ด้านดิจิทัลนะคะมาปรับแผนเรื่องของการตลาดนั่นเองค่ะ
ค่ะปิดท้ายช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มนะคะของทาง TCELS ที่ร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พัฒนาในเรื่องของแพลตฟอร์มการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพ ให้เป็นศูนย์กลางในการเชื่อมต่อความต้องการในอุตสาหกรรมค่ะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนหรือ TCELS ร่วมกับบริษัท Quality Plus Aesthetic International จำกัดและบริษัทฟินิกซิกจำกัดหรือสินวัฒนาร่วมจัดพิธีลงนามความร่วมมือในการพัฒนาแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Melbee เพื่อเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในเรื่องของการระดมทุนสนับสนุนการส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศโอกาสนี้ดร.ศิลศักดิ์เทพาคำรองผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์กล่าวว่า TCELS ได้ริเริ่มการทำงานพัฒนาแพลตฟอร์ม Melbee ในช่วงที่ประเทศไทยมีการระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อเป็นการเชื่อมโยง supply chain ของวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้เชื่อมต่อกันได้อย่างเหมาะสม
เกิดวิกฤตของโควิด -19 ในช่วงที่ทุกคนกำลังสับสนและต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก โดยเฉพาะกับบุคลากรทางการแพทย์และก็ประชาชนเนี่ยได้เกิดโครงการที่เรา supply กลุ่มของเครื่องมือแพทย์ อันหนึ่งก็คือหน้ากากที่เราเรียกว่า WinMask อาจจะเคยได้ยินนะครับ จากจุดนั้นเนี่ยเกิดการระดมทุน ไม่ว่าจะเป็นการทำ crowdfunding ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของการสนับสนุนทุนจากภาคประชาชนที่เกิดจากการบริจาคที่จดทะเบียนกับกลตอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ รวมกับความร่วมมือของบริษัท Quality Plus ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้งานต่างๆออกมาเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพ แล้วก็โปร่งใสตรวจสอบได้ นั่นคือเฟสแรก เพราะฉะนั้นความร่วมมืออย่างนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะแล้วมันจะดีแค่ไหน ถ้าเผื่อประเทศไทยเกิดแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้น เป็น gateway เป็น Marketplace ที่ทางท่านผู้อำนวยการได้ให้ข้อมูลไว้เนี่ยเราสามารถจะทำให้ผู้ที่ต้องการใช้กับผู้ผลิตได้มาเจอกันนะครับทั้งนักวิจัยและผู้ผลิตได้มาเจอกัน หรือผู้ที่ต้องการจะใช้เนี่ยเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มตัวนี้มันจะเป็นการเชื่อมโยงที่ทำให้งานของเราเนี่ยออกไปสู่ผู้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วมากนะครับ
นางหงสิงเควประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทฟีนิกซ์ซิกจำกัดหรือสินวัฒนา เปิดเผยว่าด้วยประสบการณ์และความชำนาญของการทำงานของสินวัฒนาในเรื่องของการระดมทุนผ่านแพลตฟอร์ม Crowdfunding และ Crowd Investing สินวัฒนาจึงมีความพร้อมที่จะเชื่อมโยงการทำงานโดยการผนวกเข้ากับแพลตฟอร์ม Melbee เพื่อให้สังคมเป็นผู้ชี้วัดเสนอแนะข้อคิดเห็นในการเป็นสังคมที่ร่วมกันแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันและกันผ่านทางระบบออนไลน์อย่างยั่งยืน
I think, for Melbee, I am very excited over this whole platform because we are talking about bringing life science no longer behind the door, but rather life science is right now coming to the front to face the community, to get the feedback from the community, to work with the community. So it is very exciting platform where it uplifts T-cell intention and vision, and actually with this COVID, right, it actually speed up things even faster. And with the support of Quality Plus and with the curation done by T-cell,
ขณะที่นายวุฒิพงษ์ ผานิชเศรษฐกร กรรมการผู้จัดการบริษัท Quality Plus Aesthetic International จำกัดกล่าวว่า บริษัท Quality Plus มุ่งมั่นที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มสุขภาพและความงาม จึงนำมาซึ่งการพัฒนา Melbee แพลตฟอร์มเพื่อให้สามารถระดมทุนจากผู้ที่สนใจ ซึ่งถือว่าเป็นการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์ก็สามารถแจ้งขอรับวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ผ่านทางแพลตฟอร์มดังกล่าวได้ โดย Melbee แพลตฟอร์มจะเป็นแพลตฟอร์มที่นำมาซึ่งอุตสาหกรรมสุขภาพและความงาม รวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆ ซึ่งจะสามารถก้าวข้ามขีดข้อจำกัดในด้านของเงินทุน รวมถึงช่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมขั้นสูง เทคโนโลยี นักวิจัยและนวัตกรรม ให้สามารถนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่สร้างขึ้นไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ตลอดจนสามารถช่วยเหลือผู้คนในสังคมที่มีความต้องการในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ต่างๆทางการแพทย์ที่ขาดแคลนให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น ค่ะนับว่าเป็นอีกหนึ่งการพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะซึ่งต้องยอมรับว่าขณะนี้เองในเรื่องของระบบออนไลน์ต่างๆได้เข้ามามีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยซึ่งแพลตฟอร์มนี้เองก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกและความรวดเร็วให้กับบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนที่เกี่ยวข้องค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงรอบรู้ก้าวทันเทคโนโลยีกับ Messi Around the World นะคะ มีผลงานวิจัยที่ว่าโคล่าสามารถดื่มน้ำจากเปลือกไม้ได้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะกับช่วงรอบรู้ก้าวทันเทคโนโลยีกับ Messi Around the World นะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมผลงานวิจัยที่ว่าโคอาล่านะคะสามารถดื่มน้ำได้จากเปลือกไม้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ผลการศึกษาล่าสุดที่ใช้การสังเกตการณ์และเก็บข้อมูลมานานกว่าทศวรรษ โดยนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลีย แสดงให้เห็นว่าการที่โคอาล่าเลียผิวบนต้นไม้นั้น คือวิธีการดื่มน้ำด้วยการเลียพื้นผิวของลำต้นและกิ่งก้านที่เปียกหลังจากที่ฝนตก นักสัตววิทยาจากมหาวิทยาลัยซิดนีย์เผยว่านานมากแล้วที่เราคิดว่าโคอาล่าไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำมากนัก เพราะพวกมันได้รับน้ำส่วนใหญ่มาจากการกินใบไม้อยู่แล้ว ซึ่งน่าจะเพียงพอต่อการดำรงชีวิต แต่กลับพบว่าพฤติกรรมการเลียลำต้นและกิ่งไม้ของมันนั้นทำให้รู้ว่าโคอาล่ารับน้ำเข้าสู่ร่างกายอย่างไร แม้ว่าเราจะเคยเห็นภาพการดื่มน้ำจากแหล่งน้ำของโคอาล่าทั้งการที่มีคนให้ อย่างตอนเกิดไฟป่าที่ผ่านมา ทีมนักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าบันทึกการดื่มน้ำของโคอาล่านั้นมีน้อยมาก และยากที่จะได้พบเห็น การศึกษาในครั้งนี้ ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้รวบรวมการสังเกตพฤติกรรมของโคอาล่า 44 ครั้ง ที่ดื่มน้ำบนต้นไม้ในอุทยานยูยังส์ Regional Park ในรัฐวิกตอเรีย และอีก 2 ครั้งที่ Liverpool Plains รัฐนิวเซาท์เวลส์ โดยในบันทึกเขียนไว้ว่าโคอาล่าจะเลียน้ำที่ไหลลงมาตามลำต้นของต้นไม้ในระหว่างหรือหลังจากที่ฝนตก ในรายงานยังกล่าวด้วยว่า ที่ไม่เคยมีการบันทึกพฤติกรรมเช่นนี้ของโคอาล่ามาก่อน เพราะปกติแล้วนักวิจัยพฤติกรรมสัตว์มักจะไม่ทำการสังเกตการณ์ในช่วงที่มีฝนตกหนัก ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจอธิบายได้ว่าทำไมนักวิจัยถึงไม่สังเกตเห็นสิ่งนี้มาก่อน เนื่องจากนักวิจัยมักจะหาที่หลบฝนในช่วงเวลานั้น จากการสังเกตและบันทึกในครั้งนี้พบว่าโคอาล่าเพศเมียจะดื่มน้ำด้วยการเลียเปลือกต้นไม้โดยไม่หยุดเป็นเวลา 15 นาที โดยที่มีลูกขดตัวอยู่บนตัก และโคอาล่าเพศผู้จะเลียลำต้นของต้นไม้เพื่อดื่มน้ำเป็นเวลา 34 นาที โดยรักษาความเร็วคงที่ประมาณการเลีย 2 ครั้งต่อวินาที การเก็บข้อมูลครั้งนี้เป็นการสังเกตพฤติกรรมโคอาล่าในป่าฝน ในช่วงฝนตกหรือหลังฝนตกเท่านั้น จากการศึกษาพฤติกรรมรายงานดังกล่าวทำให้ทราบถึงความต้องการน้ำของโคอาล่าเพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือ เนื่องจากโคอาล่าเป็นสัตว์ที่เชื่อง และพึ่งพิงการช่วยเหลือของมนุษย์สูง ที่สำคัญจากเหตุการณ์ไฟป่าที่ผ่านมาทำให้ประชากรโคอาล่าลดลงเนื่องจากเคลื่อนไหวตัวช้า จึงมักถูกไฟคลอกตาย แม้ว่าจะมีการออกมาบอกว่ามันยังไม่เสี่ยงที่จะสูญพันธุ์มากก็ตาม
จากผลงานวิจัยนี้นะคะ นอกจากความน่ารักของโคอาล่าแล้วนะคะ ยังทำให้เห็นพฤติกรรมในเรื่องของการดื่มน้ำด้วย ซึ่งถือว่าเป็นพฤติกรรมที่หาชมได้ยากจริงๆค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วง Messi Insight รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง MESI Insight นะคะ ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของหุ่นยนต์นะคะ ซึ่งสามารถนำมาช่วยงานในเรื่องของทางการแพทย์สำหรับผู้สูงอายุได้ด้วยรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
จากจุดเริ่มต้นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหลอดเลือดสมองและผู้สูงอายุของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สู่การร่วมกันพัฒนากับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อออกแบบพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุ โดยติดตั้งอุปกรณ์วัดสัญญาณชีพ และเป็นตัวกลางพูดคุยโต้ตอบ หรือสอบถามอาการระหว่างผู้ป่วยกับเจ้าหน้าที่หรือแพทย์ที่สามารถพูดคุยโต้ตอบซักถามอาการได้ทุกที่พร้อมๆกันแม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
ทีมคุณหมอนะครับจากทีมโรงพยาบาลจุฬาเป็นทีมของคุณหมอนิจศรีที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหลอดเลือดสมองครับแล้วก็ผู้สูงอายุครับ แล้วก็ คุณหมอนิจศรีเนี่ย ให้ทางทีมวิศวะจุฬาเนี่ยช่วยพัฒนาแพลตฟอร์มก็คือหุ่นยนต์สำหรับดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้หุ่นยนต์เนี่ยจะสามารถวัดพวกสัญญาณชีพต่างๆ ได้นะครับ ก็จะมีพวก blood pressure temperature ECG อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งสัญญาณชีพพวกนี้ก็จะถูกอัปโหลดขึ้นไปที่คลาวด์แล้วก็ให้หมอที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของหุ่นยนต์เนี่ยสามารถดูได้ โดยตัวแพลตฟอร์มนะครับก็จะมี 2 แบบนะครับ ก็คือมีแบบหุ่นยนต์ตั้งโต๊ะก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็แบบหุ่นยนต์ mobile robot ก็คือเคลื่อนที่ ซึ่งจะทำให้คุณหมอเนี่ยนะครับสามารถไปอยู่ในหลาย ๆ ที่พร้อมกันได้ครับ สามารถดูแลผู้สูงอายุหลาย ๆ คนพร้อมกันได้
แพลตฟอร์มหุ่นยนต์สำหรับงานทางการแพทย์และผู้สูงอายุ มีการติดตั้งโปรแกรมสำหรับช่วยดูแลผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเชื้อที่อยู่ในห้องแยกโรค ออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มหุ่นยนต์เพื่อให้สามารถพัฒนาต่อยอด เพื่อการใช้งานที่หลากหลาย และช่วยในการขยายบริการทางการแพทย์ ให้ครอบคลุมพื้นที่การให้บริการให้กว้างมากขึ้น ในรูปแบบของ telemedicine และ telepresence และในส่วนของหุ่นยนต์แบบเคลื่อนที่อัตโนมัติ มีความสามารถในการทำแผนที่ได้แบบอัตโนมัติ เมื่อเริ่มติดตั้งการใช้งานเพื่อใช้สำหรับวางแผน และกำหนดเส้นทางการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์ได้จากระยะไกล นอกจากนั้นระบบหุ่นยนต์ยังสามารถปรับแผนที่ได้อัตโนมัติ เมื่อเจอสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้า และเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้หุ่นยนต์ ให้สามารถทำงานได้ในบริเวณที่มีผู้คนจำนวนมากทางทีมวิจัยจึงมีการพัฒนาการใช้งานให้สามารถควบคุมหุ่นยนต์ผ่านระบบ Wi-Fi และ 4G หรือ 5G ได้
ตัวแพลตฟอร์มจะเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตครับคู่กับออนไลน์ก็คือตอนนี้เราทำมี co กับหลายส่วนครับ ตัวออนไลน์ก็ กำลังเริ่มทำ 5G ซึ่งเราก็ทำร่วมกับทาง AIS AIS ก็สนับสนุนทาง 5G มาให้เราทำพวก Data ทุกอย่างนะครับ ก็จะลิงก์ขึ้นคลาวด์ครับแล้วก็มี AI ช่วยประมวลผล ช่วยดูว่าสัญญาณชีพที่วัดมาเนี่ยผู้ป่วยมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคสโตรกโรคอื่นๆหรือเปล่าครับ
แพลตฟอร์มหุ่นยนต์สำหรับงานทางการแพทย์ปัจจุบันได้มีการนำไปใช้งานจริงแล้วตามโรงพยาบาลเกือบ 10 แห่งทั่วประเทศ โดยเฉพาะได้นำไปใช้งานเพื่อลดการสัมผัสสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 ในบริเวณ cohort ward ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นอกจากนี้ยังจะมีการนำไปใช้งานที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิง ทั้งนี้ทีมผู้วิจัยมีแนวทางที่จะพัฒนาต่อยอด รวมทั้งปรับปรุงแก้ไขแพลตฟอร์มหุ่นยนต์ให้มีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อลดภาระการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ และเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยและผู้สูงอายุ
ขอบคุณทีมข่าว MOST News ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ช่วยดูแลในเรื่องของผู้สูงอายุนะคะสำหรับงานบริการทางด้านการแพทย์ค่ะ
หลายครั้งที่เรามองไปบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน เพื่อมองหาดวงดาวต่างๆ บางครั้งเจอบ้าง บางครั้งก็ไม่เจอดวงดาวที่เราต้องการจะพบ อีกทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูดาวก็น่าจะเป็นเรื่องที่หาได้ยากสำหรับผู้ที่ไม่ใช่นักดาราศาสตร์ หรือผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการดูดาวโดยตรง วันนี้ Messi Insight จึงขอแนะนำหนึ่งแอปพลิเคชัน ที่จะช่วยให้เราค้นหากลุ่มดวงดาวต่างๆ บนท้องฟ้าได้ผ่านทางสมาร์ทโฟน ที่มีทั้งความแม่นยำและมีข้อมูลเกี่ยวกับดาราศาสตร์แบบสมจริง แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า Star Chart เป็นแอปพลิเคชันสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของดวงดาว ที่มีการแบ่งฟังก์ชันหลักๆ ไว้ถึง 3 ฟังก์ชันด้วยกัน ฟังก์ชันแรกคือ Sky View เป็นการดูกลุ่มดวงดาวจากราศีที่ใช้ข้อมูลระบุตำแหน่ง GPS จากสมาร์ทโฟนของผู้ใช้งาน ซึ่งสามารถหันไปตามทิศทางต่างๆ ได้ กลุ่มดวงดาวก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นรูปภาพพร้อมกับบอกชื่อ นอกจากดวงดาวจากราศีแล้ว ยังมีดวงดาวจากความเชื่อของหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกมาให้เราได้ศึกษาอีกด้วย ฟังก์ชันที่ 2 คือ Explore Mode หรือโหมดของการสำรวจระบบสุริยะจักรวาลของเรา บอกทิศทางและตำแหน่งของดวงอาทิตย์และดวงดาวทั้งหมดที่โคจรในระบบสุริยะ Solar System ได้ ผู้ใช้งานสามารถหาดวงดาวที่ต้องการ และแตะไปที่ดวงดาวดวงนั้น แอปพลิเคชันจะพาไปพบกับข้อมูลที่สำคัญของดวงดาวเหล่านั้น ว่ามีรายละเอียดอย่างไร เช่น ขนาด ข้อมูลจำเพาะ ไฮไลท์ที่สำคัญของดาวเคราะห์ ความพิเศษของโหมดนี้คือ เมื่อเราเลือกดวงดาวที่ต้องการจะไปแล้ว แอปพลิเคชันจะพาเราเดินทางเสมือนจริงผ่านกลุ่มดาวเคราะห์ต่างๆ ไปจนถึงจุดหมาย โดยสามารถปรับระยะทางได้ว่าจะใช้หน่วยวัดเป็นปีแสงหรือพาเซก และฟังก์ชันสุดท้ายคือฟังก์ชัน Moments in Time หรือช่วงเวลาที่สำคัญของวงการดาราศาสตร์ แอปพลิเคชันจะพาเราย้อนไปดูเหตุการณ์และสถานที่นั้นๆ แบบเสมือนจริง พร้อมข้อมูลในแต่ละช่วงเวลา เช่น ในปีคศ 1969 ยานอวกาศอพอลโล 11 ได้เดินทางไปดวงจันทร์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของมวลมนุษยชาติในการเดินทางบนอวกาศเพื่อสำรวจดวงจันทร์ และยังมีเหตุการณ์ที่สำคัญอื่นๆอีก ซึ่งหากผู้ใช้งานต้องการข้อมูลแบบครบถ้วน ก็สามารถที่จะอัปเกรดเพื่อซื้อฟังก์ชันและข้อมูลอื่นๆ เพิ่มเติมได้ เช่น การอัปเกรดเพิ่มเรื่องราวของดาวหาง ดาวเทียม เรื่องราวทั้งหมดของระบบสุริยะจักรวาล สำหรับแอปพลิเคชัน Star Chart นี้เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่มีความน่าสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ที่คลั่งไคล้เรื่องของดาราศาสตร์ทุกเพศทุกวัย มีข้อมูลที่ครบถ้วน สามารถปรับแต่งได้หลากหลาย และที่สำคัญสามารถใช้งานได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ซึ่งคุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามเรื่องราวและข่าวสารของ Star Chart ได้ที่ Facebook และ Twitter Star Chart นั่นเอง
ถือได้ว่าเป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะที่สามารถดูดวงดาวผ่านสมาร์ทโฟนนะคะโดยที่ไม่ต้องออกไปดูดาวนอกบ้านเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนพร้อมทีมข่าวเราไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ